สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตากเห็ดเหลืองล้วนๆนะคะ เหลืองที่เก็บสะสมมานะคะ เดี๋ยวพอหลังจากที่เราฉีกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดพัดลมเป่านะคะ เป่าจนถึงเนื่องจากว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะคะ สิบโมงเช้า เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เย็นๆรอให้เห็ดเขาเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะเอาไป อบต่อในเครื่องอบเห็ดนะคะ เขาจะได้แห้งเร็วๆนะคะ ฉีกอาจจะเป็นฉีก เป็นสองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้นก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ขนาดของเห็ดนะคะ ว่าขาเขาใหญ่แค่ไหน หมวกเขาใหญ่แค่ไหนนะคะ ขาของเห็ดเนี่ยสวยมากนะคะ เนื้อเห็ดเป็นสีขาวนะคะ เห็ดเหลืองเนี่ย แต่ผิวของเขาเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีก ตะกร้านี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็แค่ฉีกนะคะ ฉีกแบบเนี้ย เจอตรงไหนที่เน่านะคะ เราก็ตัดออก อย่างเช่นดอกนี้เป็นต้น ตรงริมเนี่ย ตัดออกไปเลย เห็ดเหลืองเป็นเห็ดที่ตลาดต้องการนะคะ ไม่ว่าจะขายสดหรือว่าตากแห้งก็ตามนะคะ จริงๆขายให้พ่อค้าคนกลางก็ได้ราคาดีนะคะ เห็ดเหลือง แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือ ไม่ค่อยได้ไปเต็มวันน่ะนะคะ ก็คือบางทีก็ไปแป๊บๆกลับมาไปตอนว่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันได้ทีละนิดอ่ะ ก็เลยเออจะไปขายก็อายเขาเพราะว่ามันได้ทีละนิดเงี้ยค่ะ ก็เลยเออ เก็บสะสมไว้แล้วก็เอามาตาก หรือไม่ก็เก็บตามออเดอร์ก็พออย่างเงี้ยค่ะ ส่วน ส่วนเก็บขายก็ ขายบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็จะ มีออเดอร์เข้ามาถี่กว่า เพราะว่าบลูเบอร์รี่นี่ คนสวีเดนก็จะกินเปลืองนะคะ สั่งทีเขาถังสั่งเป็นสองถังสามถังอะไรอย่างเงี้ย กี่โมงแล้วเนี่ย สิบโมงสิบห้านาที เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีต้องรับโทรศัพท์ ประมาณนี้นะคะ เราก็ ก็แค่ตั้งมันไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดพัดลมใส่ เดี๋ยวเราจะมาดูเห็ดนะคะ หลังจากที่ตากหน้าพัดลมเสร็จแล้วเราก็ย้ายเข้ามาตากในเครื่องอบเห็ดนะคะ ผ่านมาหนึ่งคืน อืม หนึ่งคืนนะคะ ถ้าจำไม่ผิด อย่างมากก็สองคืนนะคะ
Some terrible things. One day the spider's gonna come and it's gonna kill you. Cook and thing went and just came out of the gate.
แห้งกรอบเลยนะคะ วิธีการพิสูจน์ว่าแห้งจริงหรือเปล่านะคะ เราหักเห็ดนะคะ แล้วเขาก็จะ หักได้อย่างง่ายดายเหมือนท่อนไม้แห้งๆท่อนหนึ่งนะคะ ก็แสดงว่าแห้งกรอบแห้งสนิทนะคะ ถอดปลั๊กเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเทลงในถุงนะคะ ถุงกระดาษนะคะ
You
Yes, I will. You are a woman of and one of us now, and I will give you a new name. I no longer rely on the other, but the other will come.
เราจะทยอยตากไปเรื่อยๆนะคะ เห็ดเหลือง
Now, to the other.
เห็ดเหลืองเป็นเห็ดที่มีราคานะคะ ทั้งสดและแห้งและแช่แข็งนะคะ ตากแห้งนี่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถ เอากลับไทยได้นะคะ แล้วก็สามารถ ขายได้นะคะ ขายทางอินเทอร์เน็ต